หลวงปู่บุญมี หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่มี ที่หลวงตาบัวเฮานั่น ที่เพิ่นอยู่ยโสนั่น วัดอีหยังคือวัดอัน วัดป่าอีหยังก็ชื่ออีหยังเนาะ เพิ่นเสียแล้วล่ะ เฮาไป อันนี้ซอยงานเพิ่นอยู่ วัดป่าหยังเนาะ ลืม เอ้ย ลืม นั่นล่ะ วัดอีหยังดอก ลืมชื่อ อยู่ยโสนั่นล่ะ บัดนี้เฮาไป ป๊าด ย่างเข้าไป กุฏิเพิ่นอยู่พุ้น ซำครัวพุ้น เพิ่นอยู่อันกลางน้ำเนาะ เฮาอยู่พี้ศาลาพี้ ศาลาตัวเทิงนี่ ศาลาเล็กๆ มันต้องย่างผ่านป่าไม้ไปอยู่หม่องนั้น เทวดานี่แนมบ่เห็นฮอดต้นไม้ เต็มเฝ้าทาง โอ้ ลงเลยเฮา บ่ต้องบอกดอก เฮาลงแล้ว ถึงไสบ่ถึงไสก็เรื่องของเพิ่น แต่เฮาลงบอกว่า เป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงมีเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิดูแลปกป้อง เฮาไปพุ้นนี่ เฮาสิเป็นซั่นนะ พอก็ไปถึงไปกราบเพิ่น ที่จริงเพิ่นบ่ทันให้ออกมาซ้ำเด้ เห็นว่าไปต่างแดนเพิ่นย่างก็บ่ได้เนาะ เขาก็ส้มมา โอ้ย เฮาเสียดาย โอ้ย เฮาสงสารเพิ่น พอไปเฮ็ดจั่งซั้นปั๊บ ไปคุยธรรมะกับเพิ่น เพิ่นบ่ปาก ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ มีพระเอาคำปาก เอาปากเพิ่นมาเว้าต่อ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเสียงแล้วนะ นั่นล่ะ เพิ่นถามเฮา เฮาก็เลยตอบเพิ่น นี่ล่ะ เฮาเลยว่า พ่อแม่ครูอาจารย์พักผ่อนเถิด เดี๋ยวบาดนี้พาลูกพาหลาน ตะกี้เฮาสิหลบนะ เฮาสิบ่ค่อยออกทางนอกเด้ เพราะว่าเฮาบ่อยากยุ่งกับทางโลกนะ พอไปกราบหลวงปู่มีนี่แหละ เฮาคำนี่แหละ ขอพ่อแม่ครูอาจารย์ จงพักผ่อนเถิด พาลูกพาหลานสิสู้ ตอนนี้พาลูกพาหลานสิบ่หลบอีก ก็เพราะว่าเห็นเพิ่นนั่นน่ะ ปากก็บ่ได้ ขาก็ย่างบ่ได้ เขาก็อุ้มมานั่งใส่หมอนไว้ นั่งก็บ่อยู่ เขาก็เอาหมอนพิงไว้จังซี้ เพิ่นก็ยังอุตส่าห์เอาขันห้างๆ เนี่ย มารับลูกรับหลาน มาสงเคราะห์โลกนะ เฮาพละกำลังก็มีอยู่ เสียงก็มีอยู่เนี่ย เฮาก็บ่ได้สงสัยหยังนี่ หลบไปหยังอะนะ เห็นเพิ่นนั่นล่ะ มันก็เลย แนวคนยโสกันเนาะ ใจมันก็เลยเปลี่ยนใหม่นั่นนะ ป๊า เฮาสิหลบไปไสวะ เพราะมันกู้ใจมันคือสู้แท้ ทั้งๆ เพิ่นย่างก็บ่ได้ เว้าก็บ่ได้ เสียงก็บ่มี ใจเลยฮึดสู้นะ เลยเข้าไปกราบเท้า กราบตักเพิ่น บอกเพิ่นเลย เลยแกล้งต่อเพิ่นว่า ขอพ่อแม่ครูอาจารย์ จงพักผ่อนเถิด จงพักผ่อนเถิด พาลูกพาหลานสิบ่หลบอีก สิบ่ถอยอีก เพราะพาลูกพาหลานสิสู้บาดนี้ พาลูกพาหลานบ่ได้สงสัยอีก อีหยังอีกล่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์ พาลูกพาหลานสิสู้เพื่อปกป้องศาสนา บาดเพิ่นเว้าตอบมา ฮู้จักเพิ่นเว้าคำใดบาด เฮาบวชมาตั้ง 60 ปีล่ะ เฮายังบ่ทันฮู้จักหยังอยู่ เพิ่นว่า เห็นบ่ เพิ่นเว้ามา เห็นบ่ เพิ่นซัดเฮามา เฮาย่างมาเนี่ย นั่งปั๊บแล้วคลานเข้าไปอีก กอดแอวเพิ่นไว้เลยบัดนี้ ไห้นะ เอาอันหน้าซุบลงบนตักเพิ่นน่ะ พระลูกพระหลานบ่ได้สงสัยผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นครู ผู้เป็นบาดอกข้าน้อย พระลูกพระหลานจึงมากราบด้วยความเคารพ บ่ได้กราบ มากราบเพื่อที่มาหาเรื่องหาราว หรือมาอวดอ้างสรรพคุณว่าเจ้าของเลิศเจ้าของประเสริฐอีหยัง แต่ที่เว้านั่นก็เพราะว่าเห็นพ่อเห็นแม่เป็นแนวนี้ ลูกที่มีความเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็ย่อมที่ฮึดสู้ สู้เพื่อพ่อเพื่อแม่ พ่อแม่เป็นตัวอย่างให้ เฮาบอกไปซั่นนะ บ่ได้บันทึกเสียง เสียดายอยู่ เข้าใจตัวบัดนี้ นั่นแหละ เพิ่นก็เบิ่งเฮาจั่งซี้ล่ะนะ แต่เพิ่นเว้าบ่ได้ นั่นล่ะ อันนี้เพิ่นหลบ เพิ่นหลีก เพิ่นบ่ออกมาเว้ามาหยัง แต่เฮาบ่ได้สงสัยเพิ่น เฮาไปกราบไปไหว้เพิ่น เฮาเห็นจั่งซั้นปั๊บ เฮาก็บ่สงสัยเพิ่นเลย พอเข้าใจบ่ เทวดาเต็มอยู่ ไปสงสัยเพิ่นจั่งใดเนาะ